อันนี้เดี๋ยวพี่พินโยชัยพี่พินโยชัย ผมไม่มั่นใจว่าพี่ติดต่อผมมายังนะฮะโอ้โหมารู26ได้ไป2,700เองนะเขาห่อจะขึ้นรถอยู่แล้ว มาไล่ดูอ้าวไม่มีชื่อ ยังไงวะเนี่ยพี่ ถ้าหลุดปล่อยหลุดได้เลยนะมีคนต่อเพียบแน่มารู26ราคา27เนี่ยขาดทุนนะทุนต้นทุนมา25แล้ว ตรวจเช็คอีกส่งอีกของแถมอีกเนี่ยอ่ะ นะครับพี่ยังไงถ้าพี่เห็นคลิปนี้พี่ทักหน่อยนะ ครับ ผม จะเอามายังไงเนี่ย ขายใหม่ หรือว่ารอแกก่อนแต่จริงๆมันก็รอกันนานแล้วนะตั้งแต่วันศุกร์วันเสาร์วันอาทิตย์วันนี้วันจันทร์แล้วนะ
พี่เล็กปล่อยเลย
แต่ผมไม่แน่ใจว่าพี่ได้โทรติดต่อผมหรือยังไงผมจำไม่ได้ เอาเป็นว่าผมรอพี่อีกสักวันหนึ่งก่อนนะถ้าไม่มาเนี่ยผมขออนุญาตขายนะแล้วพี่ไม่โกรธกันนะพี่นะ ไม่โกรธกันนะเราแกะดูไหม เอาเสียงเนาะยังไงก็แกะเนาะเอาแกะเอาเด็กๆเอาแกะ ผมเชื่อว่า มีคนรอเสียบพี่เพียบอะตอนเนี้ย
เยอะเลยเนี่ย
เดี๋ยวไปดูพร้อมกันนะ มาจาก YouTube นะครับหลายท่านนะครับหลายท่านไม่ได้ทักมาเลยนะ YouTube 5 รายนะฮะ เอารักษาสิทธิ์เอาเองนะครับเดี๋ยวพอผมขายแล้วส่วนมากพอขายแล้วเนี่ยก็ทักมาทีหลังเงี้ย มันเสียดาย นี่มารู 26B KC 26B นะครับ เนี่ย แต่ล้างไม่สะอาดนะใครทำตัวนี้เนี่ย ใครทำ หูดเหรอ
โอ้
โอ้โห ทางไม่สะอาดเลย
ทางรถเช็ดไม่ออก
เช็ดไม่ออกเหรอเราเปลี่ยนใหม่ไหมล่ะ
ทำเฟียส
ถ้าเขาทักมาให้ถังเดิม ถ้าขายใหม่เราเปลี่ยนถังใหม่เนาะ เราลำเอียงนะ ลำเอียงให้เขาเห็นแล้วถ้าเปลี่ยนถังใหม่แต่ตัวนี้วิ่งเลยนะเนี่ย อันนี้มือเร่งเป็นแบบไหนมันติ
เล่นขา
อ๋อเร่งค้างธรรมดา โอเคนะพี่ ถ้าดูอยู่ติดต่อกลับมาด้วยนะครับสวัสดีครับ